ดูสีของนมเข้มข้นมากๆ ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการกินนมอัลมอนด์คั้นสดๆใหม่ๆครับ นมอัลมอนด์เป็นอีกนมพืชชนิดหนึ่งนะครับที่ผม recommend มากๆ ใครที่อยากจะดื่มนมแล้วก็ต้องการเลี่ยงแลคโตสจากนมวัวนะครับแล้วก็อยากจะหานมทดแทนนมอัลมอนด์เนี่ยทำง่ายมากๆ แล้วก็อร่อยมากๆ มีโปรตีนสูงด้วยนะครับและคลิปนี้ผมจะเอากากอัลมอนด์ที่เราทำนมอัลมอนด์เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเอามาทำ crackers ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะเอาเมล็ดอัลมอนด์ที่เป็นแบบเต็มเม็ดหรือใครอยากจะประหยัดงบหน่อยจะใช้เป็นแบบพวกเป็นแตกๆก็ได้นะครับมันจะราคาถูกกว่าเราสามารถใช้เป็นแบบทั้งมีเปลือกหรือไม่มีเปลือกก็ได้นะครับผมแนะนำว่าควรจะเป็นอัลมอนด์ดิบนะไม่ควรจะเป็นอัลมอนด์ที่มันอบแล้วนะครับมันจะได้กลิ่นคนละแบบกันแต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะชอบใช้เป็นอัลมอนด์ดิบมากกว่านะครับเราเอาไปแช่น้ำอย่างน้อยสัก8ชั่วโมงถึง1คืนนะครับข้ามคืนทิ้งไว้แล้วเราค่อยเอามาปั่นหรือใครไม่มีเวลานะครับแล้วก็อยากจะเร่งรีบลืมเราสามารถใช้น้ำร้อนนะครับต้มเดือดๆเทใส่เมล็ดอัลมอนด์ไว้ประมาณสัก2ชั่วโมงนะครับจนเขาเริ่มนิ่มลงหน่อยแล้วเราค่อยเอามาปั่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวนี้น้ำที่ผมใช้เนี่ยในการแช่อย่าลืมว่าต้องเป็นน้ำที่เป็นน้ำกรองนะครับหรือว่าเป็นน้ำแร่เท่านั้นไม่แนะนำเป็นน้ำคลอรีนจากประปานะครับเพราะว่าประปาบ้านเราเนี่ยมันค่อนข้างสกปรกนะแล้วก็เสี่ยงต่อการเป็นนิ่วด้วยนะครับก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาน้ำตรงนี้เททิ้งก่อนแล้วเราเอามาปั่นกันครับการทำนมถั่วนะครับสิ่งสำคัญเลยคือเราจะต้องมีโถปั่นที่ค่อนข้างแรงนิดนึงนะไม่งั้นเนี่ยพวกเศษถั่วที่มันแข็งๆมันอาจจะทำให้มันไม่เนียนนะครับแล้วก็การเค้นความมันของถั่วเนี่ยมันทำได้ไม่เต็มที่ก็ควรจะเป็นเครื่องปั่นที่มันมีความแรงพอประมาณเลยนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว ถั่วมันจะเป็นหยาบๆ ต่อมานะครับเราก็จะเติมน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นน้ำสะอาดน้ำกรองแล้วนะครับจะไม่ใช่เป็นน้ำประปานะย้ำอีกครั้งไม่ใช่น้ำประปานะครับควรใช้เป็นน้ำดื่มน้ำสะอาดน้ำจากขวดหรือจะใช้เป็นน้ำแร่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสูตรนี้เนี่ยผมใช้น้ำทั้งหมด 1.5 ลิตรนะครับอัลมอนด์เนี่ย1ถ้วยต่อน้ำประมาณ 750 ml นะครับปกติแล้วบางสูตรก็จะ1ถ้วยต่อ1ลิตรหรือจะ1ถ้วยต่อน้ำ 500 ml ก็ได้เช่นเดียวกันมันขึ้นอยู่กับความชอบความเข้มข้นที่เราอยากได้นะครับแต่ก็อย่าลืมว่ามันแลกมาด้วยกับราคาที่อาจจะต้องแลกกันนิดนึงเนาะถ้าใครชอบปริมาณเยอะๆหน่อยก็อาจจะใส่น้ำเยอะขึ้นนะครับผมเติมน้ำลงไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่อีก 500 ml แล้วก็ปิดฝาเลย เราจะปั่นอัลมอนด์จนนมเขาเป็นครีมมี่เลยนะครับแล้วก็มีลักษณะเหมือนน้ำนมเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นมอัลมอนด์ของเราเดี๋ยวเราจะมากรองใส่ถุง nut bag กันนะครับ ถุงที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นถุงแบบกรองพวกถั่วนมหนูถั่วเหลืองอะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับ กรองใส่ตรงนี้เลยนะครับ กลิ่นหอมมากเลยนะครับ นมอัลมอนด์ homemade นี่นะครับ แล้วเราก็บีบนมได้เลย ค่อยๆบีบ หัวใจสำคัญเลยนะที่ในการทำนม homemade นะครับ คือเราจะต้องให้มือเราสะอาดมากๆนะ แล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยให้มันสะอาดเข้าไว้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยการเก็บการยืดอายุของนมเนี่ยมันจะน้อยมากๆ เพราะว่าเราไม่ได้เอาไปผ่านความร้อนไปพาสเจอร์ไรซ์อะไร เรากินแบบสดๆเลยนะครับ ที่ผมบีบค่อนข้างเยอะเนี่ย เพราะว่าเราจะเอาตัว กากอัลมอนด์นะครับไปอบ crackers ต่อ ถ้าเกิดว่าน้ำมันเยอะเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้เราเอาไปทำอย่างอื่นต่อเนี่ยลำบากเนาะ เราก็พยายามบีบน้ำให้ออกเยอะที่สุดนะครับ ให้มันเปียกหมาดๆก็พอ ต้องออกแรงนิดนึงนะ เพราะว่านมอัลมอนด์เนี่ยมันเนื้อเขาค่อนข้าง หนานะครับ เราจะต้องบีบเขาหน่อย แล้วมันอมน้ำอยู่ ความอร่อยมันอยู่ตรงตอนนี้แหละ ตอนท้ายๆเนี่ย เพราะว่ามันเข้มข้นมากๆ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาทำนมอัลมอนด์ใหม่ๆ สดๆอ่ะ แล้วเรากินเลยอ่ะ มันได้อรรถรสมากๆเลยนะ พวกสารปรุงแต่งวัตถุเจือปน ไอ้พวกสารคงตัวก็ไม่มีด้วยนะครับ เราสามารถใช้ขวดเป็นขวดพลาสติกก็ได้นะครับ หรือจะเป็นภาชนะเป็นขวดแก้วขวดโหลอะไรแบบนี้ แล้วแต่เอาที่เราสะดวกเลยนะครับ แต่ผมแนะนำว่าเราควรจะล้างทำความสะอาดให้ดีนะ เพราะว่าจุลินทรีย์แบคทีเรียที่มันอยู่ในตัวโถเนี่ยหรือว่าขวดแก้วของเราอ่ะมันทำให้นมเราเสียเร็วมากๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือนมอัลมอนด์นะฮะแบบ homemade เข้มข้นมากๆสูตรนี้ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่น้ำเยอะมากนะครับ ปกติแล้วนมอัลมอนด์เนี่ยเราสามารถใช้อัลมอนด์1ถ้วยนะครับประมาณ150 กรัมเนี่ยต่อน้ำ1ลิตรก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ความชอบว่าเราอยากจะเจือจางมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่อันนี้ผมต้องการความเข้มข้น ก็เลยใส่แค่ 750 ml นะครับ ก็ดูสิสีเข้มข้นมากๆเลยนะครับ ก่อนที่เราจะมาชิมกันเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทำตัวอัลมอนด์แครกเกอร์กันนะครับ ผมจะใช้กากที่ได้จากการปั่นอัลมอนด์เป็นนมเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเอามาใช้ประโยชน์ให้สูงสุดให้มันเป็น zero waste เนาะก็จะมาทำเป็นแครกเกอร์นะครับที่มีโปรตีนสูงแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะครับ กากที่เหลือนะครับ นี่หน้าตามจะเป็นแบบนี้ อย่าทิ้งนะครับ อันนี้ มีโปรตีนสูงมากแล้วก็อร่อยนัว เดี๋ยวเราจะมาทำแครกเกอร์กันเลยนะครับ แครกเกอร์สูตรนี้เนี่ยจะเป็นสไตล์แบบออกแบบอิตาลีอิตาลีนิดนึง ก็จะมีใบออริกาโน่นะครับ มันจะให้กลิ่นแบบเหมือนใส่พิซซ่าอะไรพวกนี้นะครับ เวลาเรากินพิซซ่าแล้วเหลือเนี่ยอย่าทิ้งนะ ใบออริกาโน่เนี่ยมันราคาแพงด้วยนะ แล้วก็เก็บรวบรวมไว้เนี่ยเอาจริงสามารถเก็บได้เป็นกระปุกเลยนะครับ แล้วมันเก็บได้นานนะ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เมล็ดแฟกนะครับ ลงไปในน้ำเปล่าก่อน เพื่อให้เขาดูดน้ำ ตัวเมล็ดแฟกเนี่ยมันจะทำให้แครกเกอร์ของเราเนี่ย มันมีความเป็น เหมือนไข่นะครับ แล้วมันจะช่วยยึดเกาะตัวอัลมอนด์แครกเกอร์ของเราเนี่ยให้เขาสามารถแบบเกาะกันเป็นตัวได้นะ มันจะได้ไม่ต้องแตก เดี๋ยวผมจะใส่ผสมไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ให้มันมี เมือกเมือกของตัว flaxseed ก่อนนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะใส่ตัวอันนี้ลงมาเลยนะครับกากอัลมอนด์ใครที่ไม่ได้ทำเป็นนมอัลมอนด์เราสามารถใช้เป็น almond flour หรือว่าเป็นแป้งอัลมอนด์เลยก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาไปทำนมก่อนก็ได้นะ ถ้าใครอยากจะทำสูตรนี้นะครับ ผมจะปรุงรสด้วยการใส่พริกปาปริก้านะครับ ใครไม่มีจะใช้เป็นพริกไทยก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ ต่อมานะครับก็จะใส่เป็นผง nutritional yeast จะมีวิตามิน B12 ด้วยนะครับ แล้วก็จะให้กลิ่นแบบ cheesy cheesy หน่อย ใส่ลงไป แล้วก็มีผงกระเทียมนะครับ ผงออริกาโน่นะครับ ใส่ลงไปเพื่อให้มันมีกลิ่น แล้วก็จะใส่เกลือนิดนึงนะครับ ผมใช้เป็นเกลือชมพูนะครับ เราจะใช้เกลือธรรมดาก็ได้เช่นเดียวกัน ใส่ลงไป ผมจะคนส่วนผสมให้เข้ากันเลย นี่นะครับ ผมจะให้ดูตัว flaxseed นะ ว่ามันจะมีความข้นขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะใส่น้ำมันมะกอกนะครับ ลงไปประมาณสัก 2 ช้อนโต๊ะ คือแครกเกอร์เนี่ยถ้ามันจะอร่อยมันจะต้องมีความมี fat นิดนึงนะ แล้วมันจะทำให้ เพลินกับการกินมากขึ้นนะครับ ผมคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อน นี่แล้วเราก็เทส่วนผสมที่เป็น flaxseed ลงไปในส่วนผสมนะครับ นวดเลยนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นเหมือนคล้ายๆโดคุกกี้นะครับ มันก็จะเกาะตัวกันประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใครใช้แป้งอัลมอนด์เนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ได้แฉะแบบนี้ อาจจะค่อยๆเติมน้ำทีละหน่อยก็ได้นะครับ เราจะเอาให้มันมีความแบบเกาะตัวนิดนึงนะครับ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนง่ายแบบนี้ เราจะได้เอาไปรีดได้ง่ายๆนะครับ ขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวผมจะเอาโดคุกกี้ที่เป็นแครกเกอร์ของเราเนี่ยเอามารีดนะครับ จริงๆแล้วแครกเกอร์เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นรูปแบบที่ผมทำนะ เพื่อนๆสามารถกดเป็นสี่เหลี่ยม เป็นวงกลม เป็นรูปแบบยังไงก็ได้นะครับ ไม่มีสูตรตายตัว จะหนาจะบางอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะครับ แต่ก็จะมีผลเรื่องของเวลาในการอบนั่นเอง นี่ ใช้กระดาษไขนะครับวางประกบกันสองข้าง แล้วก็ใช้ไม้คลึงได้เลยนะครับพยายามคลึงให้มัน ขนาดเท่าๆกัน ส่วนไหนที่รู้สึกว่ามันหนาไปเราก็รีดอีกนะครับ นี่ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ เป็นแผ่นหลังจากนั้นผมจะตัดเป็นขนาดที่ผมอยากจะ ใช้นะครับ ส่วนเกินไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะเอามาปั้นแล้วก็ประกอบร่างใหม่ก็ได้นะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้แอบไหม้ไปนิดนึงนะครับเพราะว่ามันอยู่ริมขอบตู้เตาอบนะครับมันก็เลยอาจจะมีไหม้ไปบ้างก่อนที่เราจะเอามากินนะครับเราจะต้องพักไว้ให้เขาความร้อนเนี่ยระเหยให้จบก่อนนะแล้วก็ให้มันเย็นตัวลงก่อนแล้วเราค่อยเอาเก็บนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเวลาเราทำเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราบั้ง ใช้มีดหรือใช้สปาทูล่าหรือว่าเป็นตัวไม้พายนะครับทำเป็นร่องไว้แบบนี้นะครับพอเวลาเขาอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะแยกเองโดยอัตโนมัตินะครับโดยที่เราไม่ต้องมาย้ายไปย้ายมาเลยนะเมื่อกี้ผมลองย้ายไปย้ายมาแล้วมันรู้สึกว่ามันทำงานลำบากนะครับแล้วก็มันอาจจะแยกตัวแยกชั้นแค่บ้างแบบนี้มันจะเป็นร่องของมันเองหรือดูถาดนี้ก็ได้เนี่ยผมใช้วิธีการใช้มีดบั้งลงไปเลยแล้วเขาก็แยกชั้นเองเดี๋ยวเราจะพักเขาไว้ให้เย็นตัวลงก่อนนะครับแล้วเราค่อยเอาเขาออกมันจะได้ไม่แตกแล้วก็ปล่อยให้เขาระเหยก่อน นี่ก็คือนมอัลมอนด์แล้วก็ใช้กากอัลมอนด์มาทำเป็นแครกเกอร์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำแครกเกอร์ก็ได้นะครับเราเอากากอัลมอนด์เนี่ยไปผสมกับพวกกระเทียม nutritional yeast นะครับเกลือน้ำมะนาวสักหน่อยให้มันออกเป็นลักษณะแบบชีสก็ได้เป็นเหมือนครีมชีสก็ได้นะครับเอาไว้ทาพวกขนมปังทา spread แบบนี้ก็ได้เหมือนกันแต่วันนี้ผมทำเป็นแครกเกอร์ให้ดูนะครับมันเป็นขนมว่างเป็นอาหารว่างอีกหนึ่งอย่างที่หลายๆคนเนี่ยไม่รู้จะกินอะไรตอนหิวอ่ะเราก็ใช้แครกเกอร์พวกนี้เอามากินเล่นก็ได้นะครับจะกินกับชากาแฟมันก็เข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับนี่หน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็แกะเลยนะครับหัก นี่ หอมออริกาโน่นะครับหอมใบออริกาโน่แล้วก็มีกลิ่นแบบ ชีสหน่อยนะครับมันมีแบบเค็มๆเอาไปกินกับพวกอะโวคาโด dip กินกับพวกซาลซ่ากินกับพวกฮัมมุสอย่างเงี้ยผมว่ามันเข้ากันแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะดูสีของนม เข้มข้นมากๆ ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการกินนมอัลมอนด์คั้นสดๆใหม่ๆครับคือมันมีความนัวมีความมันแล้วก็มีความหวานโดยธรรมชาตินะครับอันนี้สูตรนี้ผมไม่ได้ใส่พวกเมเปิลไซรัปหรือว่าน้ำเชื่อมน้ำตาลดอกมะพร้าวไม่ได้ใส่เลยนะแม้กระทั่งอินทผลัมนะครับเพราะว่าผมต้องการเอาเนื้อของอัลมอนด์เอาไปทำ crackers ต่อก็เลยไม่ได้ใส่พวกอินทผลัมหรือว่าสารให้ความหวานนะครับใครอยากจะทำ crackers แบบผมแล้วก็อยากจะได้ความหวานสามารถใส่เติมหลังจากที่เรา คั้นน้ำออกมาแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่อินทผลัมอ่ะมันถ้าเราเอาไปปั่นแล้วอ่ะมันจะมาทำ crackers เป็นรสเค็มๆแบบนี้มันก็จะแปลกๆไปนิดนึงนะครับอันนี้ก็ต้องแล้วแต่เรานะว่าเราจะเลือกเป็นแบบไหนนะครับจะบอกว่าทำเถอะนมอัลมอนด์อ่ะโคตรอร่อยเลยนะครับแล้วก็เวลามันคั้นสดๆใหม่ๆอ่ะสูตรนี้เนี่ย มันเข้มข้นมากๆแล้วก็นัวมากๆเอานมเนี่ยไปดื่มเปล่าๆชงกาแฟหรือว่าใส่พวก overnight oat อย่างเงี้ยมันก็ได้นะครับแล้วก็ลงตัวมากๆแล้วมันไม่มีสารปรุงแต่งไม่ใส่สารเสริมสารสังเคราะห์สารคงตัวไม่มีเลยนะครับเหมาะมากๆสำหรับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพนะครับนมอัลมอนด์คั้นสดๆแบบนี้มีทั้งโปรตีนได้ความมันได้ความอร่อยดีต่อสุขภาพด้วยนะครับนมอัลมอนด์แบบนี้นะครับเพื่อนๆเวลาที่เราจะเก็บนะครับผมแนะนำว่าควรจะทานให้หมดภายใน 3-5 วันแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือนมที่มันเป็น homemade ไม่มีสารที่มันเป็นปรุงแต่งเจือปนหรือว่าสารคงตัวเนี่ยมันจะแยกชั้นเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ต้องตกใจนะเวลามันแยกชั้นเราก็แค่เขย่านะครับแล้วก็ค่อยกินมันก็จะรสชาติเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ผมแนะนำว่าความสดใหม่ความมันความนัวเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณสัก3วันกำลังดีแต่ถ้าแบบเต็มที่เลยนะถ้าเก็บในขวดแบบนี้แล้วก็ปิดฝาดีๆอย่างเงี้ยนะครับสามารถเก็บได้ประมาณสัก5วันกำลังดีนะครับถ้าเกิดว่าขวดสกปรกหรือว่าล้างไม่สะอาดเนี่ยการเก็บนมเนี่ยเผลอๆอาจจะทำให้นมเปรี้ยวได้แล้วก็เกิดปัญหาก็คือนมบูดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นรีบทำเสร็จปุ๊บเรารีบเก็บแล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นเลยนะครับถ้ายังไม่กินแล้วก็กินให้หมดภายใน3วันนั่นเองนะครับส่วนสูตรผสมทั้งหมดเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน www.veganloka.com นะครับเพื่อนๆสามารถไปติดตามได้ในเว็บไซต์ของเรานะครับแล้วก็ผมบอกรายละเอียดขั้นตอนทุกอย่างอย่างละเอียดครบถ้วนเลยนะครับและเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องพวกเรานะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Vegan Loka เอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็มาคอมเมนต์มาพูดคุย มาทักทายกันบ้างนะครับ จะได้รู้สึกไม่เหงานะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนพวกเราเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าวัตถุดิบนะครับ แล้วก็เป็นการคิดค้นสูตรใหม่ๆ เนื้อหาใหม่ๆนะครับ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนพวกเราได้ผ่านทางสมัครสมาชิกเป็น member ทาง Facebook หรือว่าทาง YouTube ก็ได้นะครับ หรือเพื่อนๆจะสามารถโอนเข้าบัญชีที่ผมขึ้นไว้ด้านล่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับในการผลิตคอนเทนต์ในการคิดค้นสูตรใหม่ๆให้กับเพื่อนๆได้ลองไปทำกันนะครับ ยังไงฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย แล้วเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ มันขึ้นมาแล้ว อุ้ย งานงอก